นี่ชุดสองนะครับ ครับต่อไปชุดที่สามนะครับแปดรอบครับ ครับเสร็จแล้วครับสามชุดนะครับ ครับเดี๋ยวมาต่อกันนะครับ ต่อวงจรแล้วลองดูว่ามันเป็นยังไง รัดไว้เพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับ